สวัสดีค่ะ วันนี้อุพามาดูสวนทุเรียนนครนายกค่ะ เป็นทุเรียนที่พร้อมให้ผลผลิตแล้วอายุ เจ็ด ปีนะคะ ปีนี้ตัดดอกเป็นปีที่สามแล้วค่ะ ปีที่แล้วได้ผลผลิตทั้งหมด สองพัน กิโลนะคะ หรือว่า สอง ตันค่ะ นี่ค่ะ ดอกกำลังจะออกดอกแบบนี้ค่ะ ขนาดทั้งหมดค่ะ ยี่สิบเก้า ไร่นะคะ มีทุเรียนให้ผลผลิตนะคะ แล้วร้อยกว่าต้นค่ะ ได้สองตันนะ แล้วก็กำลังให้ผลผลิตอีก เจ็ดร้อย ต้นค่ะ มะ มะพร้าวน้ำหอม สองร้อย ต้น ส้มโอ หกสิบ ต้นค่ะ เงาะ ลองกองมะยงชิด ผลไม้รวม ความพิเศษก็คือมีบ้านพักรีสอร์ทอีก สิบสี่ หลังค่ะ รอบๆค่ะก็จะเป็นคลองธรรมชาตินะคะ รับน้ำมาจากเขาใหญ่ค่ะ รอบแปลงที่ดินเลยนะคะ แล้วก็มีสระน้ำนะคะ ที่วันนี้มาน้ำทั่วนครนายกแห้งหมดแล้วแต่น้ำยังเต็มอยู่นะคะ ก็ได้ผลผลิตทั้งสวนเลย มีบ่อน้ำด้านหลังค่ะ ยี่สิบเก้า ไร่ ยกแปลงเพียง สามสิบแปด ล้านค่ะ ตอนนี้ยืนอยู่ในส่วนของด้านหน้านะคะ เข้ามาก็จะเป็นสวนทุเรียนข้างหน้าเข้ามาหมดเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นถนนตรงนี้จะอยู่ในพื้นที่ของเรานะคะ ก็จะมีรีสอร์ทอยู่ฝั่งนี้ค่ะ เป็นหลังๆนะคะ ทั้งหมด สิบสี่ หลังค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านพักคนงานนะคะ เป็นบ้านท่านเจ้าของค่ะ ตอบโจทย์นะคะ ท่านที่อยาก มีรายได้จากสวนแล้วก็มี รายได้จากบ้านพักค่ะ ราคาถูกมากนะคะ ที่ดินที่เป็นสวนผลไม้ขั้นต่ำก็ไร่ละสองล้าน ห้าแล้วนะคะ ที่แม่อูขายไป แปลงนี้ค่ะ สวนทุเรียน เจ็ดร้อยกว่าต้น ยี่สิบเก้าไร่เพียง สามสิบแปด ล้านนะคะ พร้อมบ้านพัก โฮมสเตย์ให้เรา มีรายได้ระหว่าง เก็บผลผลิตทั้งปีค่ะ นี่ค่ะ บ้านก็จะเป็นหลังๆแบบนี้นะ นี่ค่ะ บ้านหลังนี้ก็คือหลังละแปดร้อยนะคะ อันนี้ก็หลังละพันห้าค่ะ มีมะยงชิดนะคะ สิบต้น อันนี้ก็จะมีต้นกฤษณาค่ะ พี่น้องสามคนนะคะ ดูแลไม่ไหวแล้ว เนื่องจากอายุเยอะแล้วค่ะ ก็บอกให้ หาผู้ดูแลต่อนะคะ ได้มาเป็นที่เปล่าหมดเลยนะคะ ท่านก็มาพัฒนาที่ดินทำเป็น สวนผลไม้ค่ะ เฉพาะมะพร้าวน้ำหอมนี่ก็ สองร้อยต้นนะคะ ข้อดีก็คือน้ำทั้งปีนะคะ มีทั้งบ่อที่ขุดไว้แล้วก็คลองล้อมรอบค่ะ มีความเป็นส่วนตัวนะคะ วิวเขา ท่านที่มีครอบครัวใหญ่นะคะ อยากจะมาอยู่กันสามพี่น้องอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาดูเลยค่ะ ค่ะ ตรงนี้เป็นส่วนของบ้านพักนะคะ ก็จะมีบ้านเป็นหลังๆนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่แปดร้อยนะคะ พันห้า สองพันห้า สามพันห้าค่ะ เป็น ที่พักโฮมสเตย์ที่พักรีสอร์ทใกล้สุดก็คือลาวินโฮม สามกิโลเมตรนะคะ ทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ ทีมนักปั่น ที่มา ปั่นจักรยานนะคะ ก็ มาเข้าพักที่นี่ค่ะ เป็นที่ดินส่วนตัวนะคะ ขนาด ยี่สิบเก้า ไร่ค่ะ เจ้าของอายุเยอะแล้วนะคะ ก็เลย อยากจะหาผู้มาดูแลเพิ่มนะคะ รีสอร์ทนี้เพิ่งสร้างตอนโควิดนะคะ ก็คือสองปีที่แล้วเองนะ ค่ะบริเวณบ้านพักนะคะ ก็จะอยู่โซนด้านหน้าค่ะ มีถนนคอนกรีตเรียบร้อยนะคะ มีทั้งแบบเป็นห้องพักหรือเป็นเหมาเป็นหลังนะคะ เริ่มต้นค่ะ ก็จะเป็นไซส์นี้ หลังนี้นะคะ ขนาดเล็ก ห้องละแปดร้อยบาทนะคะ นี่ ก็จะมีลูกค้าประจำนะคะ ทีมปั่นบิ๊กไบค์ที่เขาใหญ่นะคะ ก็จะมาพักนี่ค่ะ ที่นอนก็คือแบบ มาตรฐานเลยนะคะ ดู เอ่อฝ้านะคะ เป็นไม้ไผ่จักสานสวยมากค่ะ อ่ะแล้วก็จะมีห้องน้ำ ในตัวแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ห้องนี้แปดร้อยนะคะ ราคาน้อยสุดนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นหลังก็จะมีตั้งแต่พันห้า สองพันห้า สามพันห้าค่ะ หรือจะมาเหมาจัดเลี้ยงอีเวนต์อะไรได้เลยนะคะภูเขาล้อมรอบเลยค่ะ ของเราอยู่ติดทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เลยนะคะ บรรยากาศสวยน่าอยู่มากๆเลยนะคะ หลังนี้ สองพันห้าร้อย ค่ะ เย็นเลยนะคะ เข้ามาข้างในเนี่ย ธรรมชาติน่าอยู่มากๆเลยนะคะ นี่ก็จะมีเลี้ยงแพะไว้ด้วยนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นคลองธรรมชาติค่ะ น้ำยังไหลอยู่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นแปลงนี้ก็คือน้ำอุดมสมบูรณ์นะคะ วิวภูเขาล้อมน้ำล้อมค่ะ มีรายได้ก็คือผลไม้เก็บทั้งสวนค่ะ บ้านพักแบบนี้ นะคะ เป็นหลังๆ ทั้งหมด สิบสี่ หลังค่ะ ปีนี้นะคะก็คือให้ผลผลิตไปสองตันค่ะ นี่สวนทุเรียนโอ้โหสวยๆเลยนะคะ ทุเรียนนครนายกค่ะ ว้าวมากๆเลยค่ะ อันนี้แม่อู้อยู่แค่ <laughs> ปลายพุ่มเลยนะ นี่ ดูนะคะ ความสูงอยู่ตรงนี้เลย อ่ะ นี่เริ่มจะออกดอกนะคะ ปีที่แล้วนี่คือ ทุกสวนนี่ได้ผลผลิตน้อยมาก แต่สวนนี้นะคะ ได้สองตันเลยค่ะ สองพันโลเลยนะคะ เนี่ยท่านที่มองหาสวนทุเรียนนะคะ มาเป็นบ้านสวนวัยเกษียณค่ะเก็บผลผลิตได้เลยนะคะ ถ้าเมื่อกี้ที่อูเดินดูนะคะ ถ้าต้นทุเรียนที่มันโตให้ผลผลิตแล้วทั้งสวนก็จะเป็นแบบนี้หมดเลยนะคะ แต่ตอนนี้ระหว่างที่รอทุเรียนโตมันก็จะมีพวก ส้มโออะไรเงี้ยแซมนะคะ แต่พอทุเรียนเราโตขึ้นเนี่ย ก็จะเป็นทุเรียนร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนี้เลยนะคะ มาเป็นเจ้าของที่ดินแปลงใหญ่เกือบสามสิบไร่ค่ะ ด้านข้างก็เป็นคลองธรรมชาติล้อมรอบที่ดินนะคะ ท่านเจ้าของมาอยู่ สิบกว่าปีเนี่ยไม่เคยมีของหายเลยนะคะ ค่ะตรงนี้ใกล้สุดก็จะเป็น คาเฟ่ลาวินโฮมนะคะสามกิโลเมตรแล้วก็ทางขึ้นอุทยานเขาใหญ่แค่หกกิโลเมตรนะคะ ที่ดินทั้งหมดยี่สิบเก้าไร่ค่ะ สามสิบแปดล้านนะคะก็จะมีบ้านพักบ้านสวนรีสอร์ทเริ่มต้นแปดร้อย สองพันห้าร้อย สามพันห้าร้อยค่ะ อันนี้ให้พามาดูสวนนะคะ ด้านหน้าก็จะมีเป็นบ้านพักค่ะ ระบบน้ำค่ะ เรียบร้อยวันนี้มาเนี่ย น่าจะเป็นหมดฝนนะคะต้นปีก็ต้นไม้ยังเขียวชอุ่มชุ่มชื่นนะคะระบบน้ำดีมากๆเลยนะคะ ค่ะตรงนี้เป็นส่วนของท้ายแปลงนะคะก็จะมีเป็น สระน้ำขนาดใหญ่นะคะเพื่อลดผลผลิตในสวนนะคะปีนี้ถือว่าน้ำน้อยนะคะแต่น้ำก็ยังเต็มนะคะน้ำดีมากๆเลยนะคะค่ะตอนนี้อยู่ที่กลางสวนนะคะ วันนี้มาในวันกลางเดือน มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะก็จะมีส้มโอนะ ที่ให้ผลผลิตค่ะ นี่ ทุเรียนก็คือต้นแบบนี้เลยให้ผลผลิตแล้วนะคะทุเรียนเจ็ดร้อยต้นทั้งแปลงค่ะ แปลงนี้นะคะเป็นทุเรียนที่พร้อมให้ผลผลิตแล้วค่ะ ปีที่แล้วเก็บผลผลิตแล้วนะคะ ได้สองตันค่ะ ทุเรียนทั้งหมด เจ็ดร้อยต้นนะคะ ต้นที่ให้ผลผลิตแบบนี้ค่ะ ร้อยกว่าต้นค่ะ แล้วก็ปลูกเพิ่มทั้งหมดเนี่ยค่ะเจ็ดร้อยต้นค่ะ มี ผลไม้ที่รอระหว่างทุเรียนให้ผลผลิตก็จะมีส้มโอนะคะ มะพร้าวน้ำหอมสองร้อยต้นส้มโอหกสิบต้นเงาะ สิบต้นนะคะลองกองกระท้อนเป็นผลไม้รวมพิเศษนะคะก็จะมีนี่เลยค่ะ บ้านพักรีสอร์ทนะคะสิบสี่หลังค่ะ เป็นบ้านที่เริ่มต้นห้องละแปดร้อยบาทนะคะแล้วก็ สองพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย เลยนะคะ ความพิเศษก็คือรอบรอบรอบผักก็จะเป็นคลองธรรมชาตินะคะรับน้ำมาจากเขาใหญ่ค่ะ แล้วก็ รอบแปลงที่ดินเลยนะคะแล้วก็มี สระน้ำนะคะที่ วันนี้มาน้ำทั่วนครนายกแห้งหมดแล้วแต่น้ำยังเต็มอยู่นะคะก็ได้ผลผลิตทั้งสวนเลยมีบ่อน้ำด้านหลังค่ะสนใจนะคะที่ดินแปลงนี้เจ้าของฝากขายนะคะ ยี่สิบเก้าไร่ บ้านพัก สิบสี่หลังนะคะแล้วก็ทุเรียนเจ็ดร้อยต้น ส้มโอหกสิบต้นมะพร้าวน้ำหอมสองร้อยต้นนะคะ ยกแปลงเพียงสามสิบแปดล้านค่ะ
การเดินทางมาที่ดินแปลงนี้สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ปักหมุดที่ทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ หรือคาเฟ่ลาวินโฮมค่ะ จากคาเฟ่ลาวินโฮมมาแค่สามกิโลเมตรนะคะ ใช้ถนนเส้นนี้นะคะ เป็นถนนลาดยางข้างทางก็เป็นชุมชนเพื่อนบ้านนะคะ บรรยากาศสงบเงียบน่าอยู่มากๆ บรรยากาศดีค่ะ เห็น เขาใหญ่นะคะ ใกล้วัดบ้านโรงเรียนนะคะ อยู่ใน อำเภอเมืองนครนายกนะคะ แมคโครโลตัส โรงพยาบาลเพียง สิบห้า กิโลเมตรนะคะ จากแปลงที่ดินค่ะ ทางเข้าด้านหน้าเป็นคอนกรีตแบบนี้ค่ะ เข้ามาเพียง หนึ่งร้อย เมตรนะคะ ก็จะเป็นถนนดินลูกรังนะคะ เพื่อจะเข้าแปลงที่ดินค่ะ เนี่ยค่ะ ด้านหน้าซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นแนวเขตของแปลงที่ดินแล้วนะคะ ขอไฟฟ้าเข้าไปในแปลงแล้วนะคะ เนื่องจากท่านเจ้าของ พัฒนาเป็น รีสอร์ทนะคะ มีบ้านพัก สิบสี่ หลังค่ะ ทุเรียนที่ปลูกนะคะ อายุ เจ็ด ปีค่ะ เก็บผลผลิตมาแล้ว สาม ปีนะคะ ระหว่างนี้มีผลผลิตที่ให้ผลผลิตระหว่างรอทุเรียน ให้ลูกก็จะมีส้มโอ หกสิบ ต้นค่ะ มะพร้าวน้ำหอม สองร้อย ต้นนะคะ แล้วส่วนบริการห้องพักก็คือเริ่มต้นตั้งแต่ แปดร้อย บาทเป็นห้องเดี่ยวนะคะ หรือจะมาเหมาบ้านเป็นหลังก็เริ่มตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะ สองพันห้าร้อย หรือ สามพันห้าร้อย ค่ะ เข้ามา นอนรับตังค์ได้เลยนะคะ เหมาะสำหรับท่านที่ อยากมีรายได้วัยเกษียณหรืออยากจะลงทุนธุรกิจ บ้านสวนคาเฟ่ร้านอาหารรีสอร์ทนะคะ ดูเพลินๆอาจจะมีเจ้าของใหม่เข้ามาแล้วนะคะ นัดดูที่ดินด่วนค่ะ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก สอง สี่ สอง แปด แม่อุ๊ที่ดินโดยตรงนะคะ แจ้งล่วงหน้าหนึ่งวันค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทำให้ท่านไม่พลาดที่ดินสวยราคาถูก ทั่วไทยราคาเจ้าของแบบนี้ก่อนใครค่ะ
Are we dreaming? Are we?